ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 32 โดยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการ ขออภัยค่ะ ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองพันประจำอำเภอ และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมด้วยกับผู้นำชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลนายางอำเภอสบปราบ และเทศบาลทุ่งงามอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง เข้าไปสำรวจความเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มในพื้นที่เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งในตำบลนายางอำเภอสบปราบนี้มีบ้านเรือนเสียหาย 6 หมู่บ้าน รวมแล้ว 85 หลังคาเรือน ส่วนที่ตำบลทุ่งงามอำเภอเสริมงาม ประสบภัย 3 หมู่บ้าน รวม 23 หลังคาเรือน ทั้งนี้กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ได้นำกระเบื้องหลังคานะคะไปมอบให้กับประชาชนผู้ประสบภัย พร้อมกับจัดกำลังพลร่วมกับหน่วยทหารที่เกี่ยวข้อง เข้าไปซ่อมหลังคาบ้านให้ทุกหลังแล้ว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ